สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งกระเทียมไข่ดาวกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบความสุกระดับไหนเลือกได้ตามใจชอบนะคะ พอไข่ดาวสุกได้ที่ตักพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมอยู่สามช้อนโต๊ะนะคะ เจียวจนสีเริ่มเป็นสีเหลืองอ่อนเลยนะคะ สีแบบนี้นะคะ จากนั้นตักพักไว้นะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ วันนี้ใช้กุ้งอยู่สองร้อยกรัมนะคะ เราใส่คางกุ้งลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีมันกุ้งติดอยู่ด้วยนะคะ มันจะได้เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกุ้งเริ่มสุกนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะคะ ปิดท้ายด้วยกระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ